แล้วผมเคยแกล้งเขาด้วยนะ
เออ
คือพอเขาจำบทเยอะๆใช่ไหมเขาก็จำแบบแม่นๆผมก็เลยแบบพยายามหาทางที่จะแบบเพื่อให้เขาจำบทไม่ได้
เออ นี่ไงทำไมเขาเนี่ยทำไมเขาเป็นอย่างนี้เนี่ย
มันจะได้แบบเท่าเทียมไง
โอ้เรานี่
เออแบบ ผิดผิดด้วยกันอะไรเงี้ยไม่เป็นไรอะไรเงี้ยผมก็เลยไปชวนเขาคุยแต่เขาผิดจริง
โอ้โห อ่ะ คุณทำให้เด็กเสียสมาธิ
ๆก็แบบชวนคุยมาเราก็คุยกันเรื่องอื่นใช่ไหมแล้วก็นี่เป็นไงถ่ายนี่เป็นไงสนุกไปเรื่อยเลยนะพอพอแบบจะห้าสี่สามปุ๊บแล้วก็แบบ
เออ
เอ๊ะ หนูขอโทษค่ะจำไม่ได้อะไรเงี้ย
คุณทำไมเป็นคนเป็นคนอย่างนี้
ไปแกล้งเขา แล้วแล้วแล้วสิ่งที่ผมเห็นอันนึงอ่ะผมชอบมากเลยก็คือแบบอ่าคือพอพอพอจำไม่ได้ใช่ไหมครับคุณแม่คุณแม่คุณแม่ขอโทษนะครับคุณแม่
เออ
<laughs> คุณแม่ก็จะมองแบบมองแบบ อินเตอร์นี่ทำไมต้องแบบไปคุยไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยจะได้มีสมาธิอะไรอย่างเงี้ย
ทำไม คุณแค่ตัวเองยังไม่พอไปชวนน้องเล่นอีก
ไม่ดูแต่ว่าแต่ว่าผมชอบแกล้งเขามากเลยตอนที่
ทำไมเป็นคนยี่เนี่ย
ตอนตอนตอนที่แบบว่าเวลาคุยคุยกันอยู่ไงแล้วบอกว่าเออแม่มองแม่มอง
เออ เออ
แม่มองอยู่แม่มองอยู่แล้วจะแบบ
เออ